พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสนี่ครับ รับบทเป็นในสั้นนะครับเลยกับ Google น้องบอสตันนะครับ น้องเฟลคุณปราบ น้องคุณปลื้ม
เป็นพระเอกคู่กับพระเอกศรรามเลยนะคะตอนนี้
และใส่สีเดียวกับคุณใหญ่เลยนะ
มีคุณธรรม นำทางใช้ชีวิตอย่าง สุขุม เจ้าศรเทพ คนหนุ่ม ไม่เคยร้อนรุ่มเลวร้าย ผมอันภาคเพียร เรียนรู้ ไม่สร้าง ศัตรูให้ตน ไม่ทำในสิ่ง สับสน ทำตัวเป็นคนว่าง่าย ไม่เคยจะพลาดพลั้งผิด หรือคิดไปอิจฉาใคร